ทุกคนจำน้องคนนี้ได้ไหมคะ น้องครีมนั่นเองค่ะ น้องครีมที่ได้รองอันดับ 1 MUT 2025 ที่จังหวัดระยอง ซึ่งหลายคนบอกว่าโคตรสงสารโคตรเห็นใจน้องเลย เพราะว่าวันนั้นพิธีกรประกาศชื่อผิด ว่าน้องเป็นคนมง แล้วจู่ๆก็เปลี่ยนว่าคนมงไม่ใช่น้อง แต่เป็นคุณซาร่าดวงเดือนใช่ไหมเออถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ซึ่งเธอก็สวยแหละ คุณซาร่าเนี่ยก็สวยมากนะคะ ซึ่งน้องครีมเองก็สวยมาก แต่ทุกคนรู้สึกว่าโอ้เอ็นดูน้องจริง ๆ เลยที่แบบว่าถูกประกาศชื่อผิด แต่วันนี้ทุกคนไม่ต้องเอ็นดูน้องแล้วค่ะ คือน้องมงลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ทุกคนบอกว่า โอ้ยโคตรสวยหยาดเยิ้มสวยแบบ taste ดีมากหุ่นดีมาก เรามองยังไงยังไงก็คล้ายๆ คุณนุ่นศิรพันธ์เนาะคือสวยมากอะสวยมีเสน่ห์เออสวยแบบว่าไม่ต้องแต่งก็สวยอะในความรู้สึกเรานะ แต่ทุกคนมันบังเอิญบังเอิญมากนะคะ คือเมื่อคืนนี้ใช่ไหมมันก็มีการแบบนู่นนี่นั่นของสระแก้วใช่ปะซึ่งก็ดราม่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ ที่น้องแตงกวามงใช่ไหมคะ ซึ่งหลายคนก็บอกว่ารองควรจะได้ไหม ซึ่งรองชื่อน้องมิ้นวราพรโทสันเทียนะ ถ้าอ่านผิดขออภัย คือเขาบอกว่าน้องมิ้นเนี่ย ควรจะมงไหม เออ ซึ่งต่อมาค่ะทุกคนคือแบบ เอ้า อะไรวะ เร็วมาก มันเร็วมาก มันเร็วกว่าแสงอีก นั่นก็คือน้องมิ้นได้มีการออกมาประกาศว่าขอสละตำแหน่ง เพราะว่าตำแหน่งรองหนึ่งเนี่ยในสัญญานะคะของจังหวัดมีการระบุว่าคนที่มงลงก็คือได้อันดับหนึ่งแล้วก็รองหนึ่งเนี่ยจะต้องทำสัญญากับจังหวัดว่าจะต้องทำงานกับกองเนี่ย1 ปี ซึ่งน้องก็มาประกาศว่าขอสละสิทธิ์ เพราะว่าน้องยังมีเส้นทาง ยังมีภารกิจที่จะต้องทำต่อไป ซึ่งต่อมาค่ะทุกคนก็มีการออกมาประกาศว่ายินดีต้อนรับสู่การประกวด MUT สุราษฎร์ธานีค่ะทุกคน อุ๊ย ประกวดที่ไหนเนี่ย จะได้ไปเชียร์เออนะ เขาบอกว่าต่อมานั่นก็คือน้องมิ้นเนี่ย เขาจะไปประกวด MUT สุราษฎร์ต่อ ขอให้มงลงค่ะทุกคน ซึ่งหลายคนบอกว่า เฮ้ย จริงๆอ่ะ น้องมิ้นกับน้องครีมคือแบบหน้าคล้ายกันมากอ่ะ เออ หน้าคล้ายกันมาก แต่คนที่รองหนึ่งกับน้องมิ้น เอ้ย น้องครีม <laughs> ที่สงขลาเมื่อคืนนี้ก็แบบ คือ taste อะไรต่างๆ คล้ายกันหมดเลยนะ รูปร่างหน้าตาผิวพรรณคือคล้ายกันหมดเลย แต่คงเฉือนกันไปอะนะ เออ โอ้ก็ต้องบอกว่ายินดีกับน้องครีมด้วย แล้วก็ส่งใจให้น้องมินด้วย น้องมินจะมาประกวดต่อที่สุราษฎร์ธานีว่าอย่างนั้นนะ ถ้าดูข่าวไม่ผิดนะทุกคน โอ้ ถ้าผิดยังไงคอมเมนต์มาสิ แต่ใดๆคือน้องสวยมากค่ะทุกคน ส่งกำลังใจเชียร์น้องกันเยอะๆนะคะทุกคน อันนี้ก็แบบเนอะ ไม่ได้ติดตามนางงามเป็นพิเศษ แต่แหมช่วงนี้ เฮ้ย มันมีแบบอะไรแปลกๆมาเยอะใช่ไหม เราก็เลยต้องตามนิดนึง เหตุบ้านการเมืองก็ต้องตาม เอาเป็นว่าอย่าลืมเชียร์น้องมิ้นท์ วราภรณ์กันนะทุกคน โอ้ย ฉันจำสลับกันไปหมดแล้ว น้องครีม น้องมิ้น น้องครีม น้องมิ้น คือแบบหน้าก็คล้ายกัน <laughs> แล้วก็แบบนะ มันมีอะไรแบบสตอรี่มาแบบคล้ายๆกันนะเนาะ น้องครีมโดนประกาศชื่อผิด ส่วนน้องมิ้นนี่ก็คือดราม่าว่าควรจะมงไหม แล้วน้องก็สละตำแหน่ง ดูดิ มันมีอะไรเข้ามาพร้อมๆกัน อ่ะ ไปเชียร์กันนะทุกคน